徘徊，独自等待，流星出来，需要和你一起牵手走在这
มาทำอะไรที่นี่
片海。
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ขึ้นรถก่อน ผมเอง ขึ้นรถ
天红衣翻白，心脏起来，白日梦要醒来，是想你的第几个礼拜？爱怎么拼凑重来？海风吹进窗台，日记本翻开，写到番外有你在。你看着流星坠落到深海，我在海平面测它的存在，会覆盖。
ดีขึ้นไหม
ชินจิน
ดีขึ้นแล้ว
ดื่มน้ำ
ค่อยๆนะ
ชินจิน
อีกหน่อยนะ
การระวังนะ
ชินจิน ชินจิน
มาแล้วเหรอ
เหล่าโจ
นี่ชินจิน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หายไปไหนมา
ไม่เป็นไร
พวกเราทะเลาะกันก็จริงนะ แต่ไม่เห็นต้องหนีออกจากบ้านเลย ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าทะเลาะกับเธอเลยอะ ฉันน่าจะเป็นคนขับพาเรากลับมา ฉัน ไม่น่าไปเลย เธอ เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนไหม ไปเจอตัวเธอมาที่ไหนอะ
ฉันขอโทษ
ว่าอะไรนะ
ฉันขอโทษ จูลี ฉัน
ขอโทษเหรอ ตายตาหลับแล้ว พอได้ยินคำขอโทษจากปากเธอมาแบบเนี้ย เอาล่ะ ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้ว ไม่แน่นะ ฉันอาจจะมีกรรมจากชาติก่อน เคยหลอกเธอไว้ ฉันถึงได้ต้องมารักเธอ ดูเหมือนเธอก็มีหัวใจ ได้ยินแล้วก็ดีใจแล้ว เธอต้องทำดีกับฉันนะ หืม
กอดหน่อย ขอบใจนะ
อย่าหนีออกจากบ้านอีกนะ
เหล่าโจ
รู้ไหม
ขอโทษนะ
คิดไหม ว่าชาติก่อนเราคงเป็นผัวเมียกัน